ขอให้ทุกท่านกดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเลือกทั้งหมด กดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ขอบคุณครับ ข่าวพายุล่าสุดวันนี้ ฝน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เส้นทางสุดท้ายของพายุไซโคลนอัสนีพยากรณ์อากาศ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องวาตภัย อุทกภัย พยากรณ์อากาศ ในช่วงเที่ยงของวันจันทร์ที่ เก้า พฤษภาคม โดยในวันนี้แอดมินจะพามาติดตามในด้านของพื้นที่ฝน รวมถึงเส้นทางสุดท้ายของพายุไซโคลนอัสนีกันนะครับ การคาดการณ์ฝนในระยะเวลา สิบ วันล่วงหน้า เก้า จนถึง สิบแปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยพื้นที่ฝนของประเทศไทยทางตอนบนนะครับ ตั้งแต่ในช่วงนี้วันที่ เก้า จนถึง สิบสี่ พฤษภาคม ยังคงได้รับอิทธิพล จากลมตะวันออกและลมตะวันออกเฉียงใต้ ที่พัดนำความชื้นเข้ามาหล่อเลี้ยงในด้านของตัวพายุไซโคลนอัสนี ซึ่งจะพัดผ่านนำความชื้นเข้าปกคลุมบริเวณประเทศไทยทางตอนบน รวมถึงบริเวณภาคใต้นะครับ จะทำให้ประเทศไทยทางตอนบน ทั้งภาคเหนือ อีสาน กลาง ตะวันออก กรุงเทพมหานครปริมณฑล จะมีฝนเพิ่มมากขึ้นในช่วงนี้ ส่วนพื้นที่ของบริเวณภาคใต้ ทั้งภาคใต้ฝั่งตะวันออกและภาคใต้ฝั่งตะวันตก จะมีฝนตกหนัก ฝนตกหนักมาก ฝนฟ้าคะนอง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ ส่วนไทยตอนบนจะมีฝนฟ้าคะนองเพิ่มมากขึ้น หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่นะครับ ซึ่งในช่วงนี้นะครับ ลมตะวันออกและลมตะวันออกเฉียงใต้ ที่มีกำลังแรง จึงทำให้คลื่นลมมีกำลังแรงเช่นกันนะครับ บริเวณภาคใต้ ภาคใต้ฝั่งอันดามันคลื่นสูงประมาณ สอง เมตร และอ่าวไทยคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร บริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองคลื่นจะสูงได้มากกว่า สอง เมตรนะครับ หลังจากนั้นในช่วงวันที่ สิบ จนถึง สิบสี่ พฤษภาคม คลื่นลมบริเวณภาคใต้ก็จะมีกำลังอ่อนลงนะครับ บริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนอง คลื่นสูงมากกว่า หนึ่ง เมตร ส่วนบริเวณที่ไม่มีฝนคลื่นจะสูงประมาณ หนึ่ง เมตรนะครับ ส่วนฝนนะครับบริเวณภาคเหนือโดยตลอดทั้งช่วง ในช่วงนี้ภาคเหนือจะมีฝนฟ้าคะนอง หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ ส่วนพื้นที่ของภาคตะวันออกเฉียงเหนือ จะมีฝนฟ้าคะนองเพิ่มมากขึ้น สี่สิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ ภาคกลางฝนฟ้าคะนอง หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ตลอดทั้งช่วงเช่นกันนะครับ ส่วนภาคตะวันออก ฝนฟ้าคะนอง หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ตลอดทั้งช่วง กรุงเทพมหานครปริมณฑล ฝนฟ้าคะนอง สี่สิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ตลอดทั้งช่วง และพื้นที่ภาคใต้ ฝนฟ้าคะนอง หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ตลอดทั้งช่วงนะครับ จนถึงในวันที่ สิบ พฤษภาคม จากนั้น สิบเอ็ด จนถึง สิบสี่ พฤษภาคม พื้นที่ฝนบริเวณภาคใต้ ทั้งฝั่งตะวันออกและฝั่งตะวันตก ฝนจะลดลงเหลือ สี่สิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ ทางภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลางภาคตะวันออกกรุงเทพมหานครปริมณฑลรวมถึงภาคใต้ จะมีฝนตลอดทั้งช่วง และจะมีฝนตกหนักในบางพื้นที่ ฝนตกหนักถึงหนักมากบางพื้นที่บริเวณภาคใต้ ขอให้ติดตามการพยากรณ์อากาศอย่างใกล้ชิดนะครับในช่วงนี้ หลังจากนั้นในช่วงวันที่ สิบห้า จนถึง สิบแปด พฤษภาคม จะมีบริเวณความอากาศสูง หรือมวลอากาศเย็นกำลังอ่อนถึงปานกลาง ที่จะแผ่ลงมาปกคลุม ในด้านของทะเลจีนใต้ และภาคตะวันออกเฉียงเหนือ จะทำให้บริเวณดังกล่าว มีฝนฟ้าคะนองเพิ่มมากขึ้น ฝนตกหนักบางพื้นที่ และจะมีฝนตกหนักมากเข้ามาบางพื้นที่เช่นกันนะครับ บริเวณที่มีฝนจะมีลมกระโชกแรง และอุณหภูมิจะลดลงได้นะครับในระยะเวลาดังกล่าว รวมถึงลุ้นการก่อตัวในด้านของหย่อมความอากาศต่ำกำลังแรง บริเวณทะเลจีนใต้ทางตอนกลาง ส่วนจะมีทิศทางไปทางใดนั้น หรือจะก่อตัวหรือไม่ ขอให้ติดตามในระยะยาว โมเดลอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงได้นะครับ ส่วนฝนในวันนี้นะครับ จะเน้นบริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย น่าน ลำพูน ลำปาง สุโขทัย ตาก กำแพงเพชร พิษณุโลก พิจิตร เพชรบูรณ์ เลย หนองบัวลำพู ชัยภูมิ ขอนแก่น มหาสารคาม ร้อยเอ็ด ยโสธร อำนาจเจริญ นครราชสีมา บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ อุบลราชธานี นครสวรรค์ ชัยนาท ลพบุรี สระบุรี พระนครศรีอยุธยา ราชบุรี สมุทรสงคราม สมุทรสาคร นครปฐม นครนายก ปราจีนบุรี ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี ตราด กรุงเทพมหานครปริมณฑล ระนอง พังงา ภูเก็ต กระบี่ ตรัง สตูล เพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ปัตตานี และยะลา ส่วนในด้านของเส้นทางสุดท้ายของพายุไซโคลนอัศนี ซึ่งนะครับจากการคาดการณ์ของโมเดล อี ซี เอ็ม ดับเบิลยู เอฟ วินดี้ ดอท คอม คาดว่าเส้นทางของพายุจะเคลื่อนตัวทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือ มุ่งหน้าเลียบชายฝั่งบริเวณประเทศอินเดีย แต่ไม่เคลื่อนตัวเข้าสู่ประเทศอินเดียนะครับ หลังจากเคลื่อนตัวเข้าใกล้ประเทศอินเดีย จะเปลี่ยนทิศทางวกกลับเป็นทิศตะวันออกเฉียงเหนือแทนนะครับ และจะสลายตัวบริเวณทะเลใกล้กับประเทศเมียนมานะครับ หากมีข้อมูลเพิ่มเติมแอดมินจะรายงานให้ทราบ เป็นระยะระยะอย่างทันท่วงทีและต่อเนื่อง หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสาร เพื่อให้รับทราบข้อมูลข่าวสารโดยทั่วกันนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ